ไบร์ทมา
เฮ้ย
กล้องหน้า
ทำเป็นเดินหนี
ไม่รอดพี่รอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้เลยนะ
ยังไงก็ไม่รอด
สวัสดีครับ
มันจะไปยืนตรงนั้นแล้วเขาก็ติดตัวเองหมดอ่ะดิ
เอาดีๆนะหนู
ถ่ายให้ด้วย
ครับผม
สิว ถ่ายหัวสิว
อยู่ไม่ไหวแล้ว
ใส่หัวสิวพี่เกขอ ขอขอร่างกันน้อยนิด
โอ้
อ่ะ
พี่สีคะ
มาเรียกแมน
ติดโคล่าพี่สีค่ะ เอาไว้
เย้
พี่กลับเอาตัวสักเลยไปแล้ว
แวะมาทักทายแค่นี้ก่อนนะครับ
ที่ที่มาไทยเพราะคิดถึงใช่ไหม
ดึกไหมอ่ะ
พี่กลับเอาตัวสักเลยนะคะเนี่ยรู้ว่าสองรอบแล้ว
ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
หมอ
อ่า
กล้องหน้าแล้ว ไปนะ
มาแล้วนะครับ
ไปเลยไปไปสไปตอนนี้
ของเน็ตด้วยนะจ๊ะน้ำฝรั่งพี่เลี้ยงฝากมา
กล้องหน้าได้ไหมอ่ะ มา
โอ้โหพุง
จะเทคได้เลย
ถ้ามันจะแต๋วไปไหนเนี่ย
ทีทีเมื่อวานให้
พี่หลังสวัสดีครับ
ให้ให้แต๋วสู้เด็กไม่ยอมแต๋ว
แต่แสงตรงนี้มันสวยนะ
ไปเหรอ
อยากจะถ่ายรูปคนกลุ่มนี้ไว้จริง
น้องไปเหรอ
อะไรคะ
เหมือนไส้พี่ทิพย์มากค่ะ
แม่อ่ะ
ทำไมทำปากงั้นน่ะ ฟันน่ะ
หมอเผื่อออนด้วยเปล่า
ก็ทำไมที่เริ่มนั่งเลย
เดี๋ยวเรารูปนี้แล้วก็แท็กว่ามหากรรมดักรอหน้าห้องน้ำ
เมื่อวานมหากรรมไปทีนึงแล้ว
เมื่อวานเรามากันคิดถึงกันมาทีนึงแล้วนะเดี๋ยวเขาก็สงสัยมหากรรมอะไร
มหากรรมมาแล้วมาแล้ว
แล้วพี่อยู่ไหน
มาแล้วกันครับ จะอยู่ไหนล่ะเนี่ยอยู่นี่ไง
หมอเห็นหมอ
ดูดู
ในโพสต์นางแบบนี่เป็นนางแบบ
โอ้
เห็นหน้าไหมเนี่ย